สวัสดีจ้ามื้อนี้สาวนัดดาสิพาไปชมไร่ของสาวนัดดานะคะ เราก็เฮาก็มาให้อาหารปลากันก่อนนะคะ ปลาที่สาวนัดดาเลี้ยงนะคะ วางพายุอ่าโนรูนมาบางหันปลาไปกับเบิดสาจ้ะพี่น้องนะคะเราชมบรรยากาศไร่ของสาวนัดดานะคะ เบิ่งว่ามันเป็นจั่งใดนะคะ ปีนี้สาวนัดดาบ่ทันได้ปลูกเลยนะคะ เพราะว่าบ่มีฝนนะจ๊ะ มันแห้งแล้งแห้งปีนี้อ่ามื้อนี้สาวนัดดากับพามาเก็บผักพายนะคะผักพายตามปกติอ่าในคลองสาวนัดดาก็จะมีหลาย แต่ว่าสาวนัดดามื้อนี้ลอกปีนี้ลอกคลองนะคะ ก็เลยบ่ค่อยมีปานใดนะคะก็เก็บได้ส่ำที่เฮาพอเก็บได้นะคะก็ในคลองสาวนัดดาก็จะมีผักพายนำนะคะ เอามาไว้กินกับข้าวปุ้นซาวนะคะ กินกับปุ้นซาวมื้อนี้สิกินให้พี่น้องเบิ่งอีกนะคะสาวนัดดาก็เก็บผักมาได้กำหนึ่งนะคะกับเก็บมาได้กำหนึ่งนะคะโอ้ยให้สาวนัดดาแป้นเออเติดอยู่นะคะบ่ทันได้บ่ทันได้ปลูกนำเขานะคะมื้อนี้นะคะแล้วก็สาวนัดดาก็พามาเบิ่งนะคะปลาลูกคอกที่อยู่ข้างคลองของสาวนัดดานะคะสาวนัดดาก็ถิ่มไม้ลงไปให้มันเป็นที่อยู่ของมันนะคะ